สวัสดีทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องโมจิอีกแล้ว วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตกับน้องโมจิกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนะคะ เป็นกิจกรรมนะทุกคน วันนี้เราจะใช้ชีวิต กับโมจินะคะทุกคน เดี๋ยวเราไป ใช้ชีวิตกันเลยค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้ โมจิหิวข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยว เราจะพาโมจิเนี่ยไปกินข้าวนอกบ้านกันนะคะ พาโมจิไปกินข้าวร้านนั้นกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน โอ้โห มีคนมาขวางทางอะไรกิกะเนี่ย นี่ร้านนี้เลย เดี๋ยวเรา จะพาโมจิไปกินกันนะคะ โอเค นั่งกินเลย วันนี้มาคนเดียวโดดเดี่ยวเลยนะ นั่งสิคะ วันนี้กินเป็นอะไรดี อืม เอาเป็น อ่า อันนี้ดีกว่า นี่เลย เป็น เครื่องดื่มสตรอเบอรี่ อร่อยจังเลย โอ้โห ร้านนี้คุ้มด้วย สี่ร้อยห้าสิบ เยนเองนะเนี่ย ถูกถูก คราวหลังต้องมาอุดหนุนร้านนี้กันบ่อยๆซะแล้ว กินเลยกินเลย โอเค โมจิอิ่มแล้ว เดี๋ยวโมจิ จะไปเที่ยวดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่าเนาะ โอเค ไปกันเลย เดี๋ยวโมจิจะไปเที่ยวสวนสัตว์ดีกว่า อยากไปเที่ยวสวนสัตว์ แต่ว่า ไปเหงาเหงาก็เหงาดี แต่ไม่เป็นไร ไปคนเดียวดีกว่า วันนี้โมจิอยากไป สวนสัตว์ เราไปสวนสัตว์กันนะคะทุกคน ไปกันเลยค่ะ ไปพร้อมๆกัน นี่ถึงสวนสัตว์แล้ว สวน สัตว์อยู่ข้างหน้านี่เอง สวนสัตว์แล้วก็สวนสนุกด้วยนะ นี่มีพี่หมีด้วยดูสิ เราจะจอดรถไว้ตรงนี้ละกัน มีทั้งสวนสัตว์สวนสนุก ด้วยดูสิ โอ้โห พี่หมีเต้นกันเต็มเลย แต่ตอนนี้โมจิอยากไปเล่นม้าหมุนตรงนู่น เดี๋ยวเราเนี่ยไปเล่นกันดีกว่า แต่เดี๋ยวเราขอขี่รถไปนะ นี่ โมจิมีรถเป็ดมาด้วย เรา เราจะขี่รถเป็ดไปกันนะคะ โอเคถึงแล้ว มานั่งม้าหมุนกันเลยดีกว่า โอ้โห สวยมากเลย สนุกจริงๆเลยเนี่ย วันนี้โมจิจะเล่นให้เต็มที่ไปเลย สนุกจริงๆเลยอะโอ้โห ดูสิ ทั้งสวยทั้งสนุกทั้งชอบซะด้วย สนุกจริงๆเลยนะเนี่ย สวนสัตว์แล้วก็สวนสนุกด้วย วันนี้เราจะเล่นวนแค่รอบเดียว เพราะว่าเราต้องมีภารกิจด้วยนะคะทุกคน สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ม้าหมุนเนี่ยถึงว่าจะเป็นของเด็ก แต่โมจิก็ชอบเล่นเหมือนกันค่ะทุกคน โอเค วันนี้โมจิจะเล่นแค่รอบเดียว ต่อไปไปเล่นนู่นดีกว่า รถไฟเหาะดีกว่า รถไฟเหาะน่าจะสนุกดี ไปกันก่อนเลย เดี๋ยวชิงช้าสวรรค์ค่อยมาเล่นอันสุดท้ายเลย รถไฟเหาะต้องสนุกมากแน่ๆเลยอ่ะ โอเค จอดเป็ดอยู่ตรงนี้แหละ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ ตามโมจิมากันเลย พี่คะวันนี้เล่นรถไฟเหาะนะคะ โอเคค่ะ ขึ้นเลยขึ้นเลย ขอบคุณนะคะ จ๋าเกาะแน่นๆนะหนู ค่ะพี่คนสวย ไปเลยค่ะ ว้าว โอ้โห ทำไมมันไปช้าจังเลยเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร ดูสิยอดอยู่ตรงนู้นแล้ว เมื่อไหร่จะถึงยอดตรงนี้เนี่ย ตื่นเต้นแล้ว ทำไมมันช้าจริงๆเลยเนี่ย รถไฟเหาะอะไรเนี่ย ช้าช้า แต่ไม่เป็นไร ค่อยๆไปนั่นแหละ ถ้าไปเร็วมันก็จะเร็วจนโมจิเสียวไปหมดแล้วนะคะ เรากำลังขึ้นไปตรงยอดรถไฟนะคะทุกคน ขึ้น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 ไปเลย โอ้โห วิวคือสวยดี งามอลังการเวอร์วังมากเลย ไปเลย วิวทิวทัศน์สวยสวยดูสิ มองเห็นอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย พร้อมแล้ว ฉันจะกรีดให้ลั่นสวนสนุกไปเลย อุ๊ย มันมากเลยอะ ไปเลย มันจริงๆเลยดูสิ โอ้โห รถไฟเหาะจริงๆเลยนะเนี่ย ถึงบ้านไปนะ โมจิต้องไปพักผ่อนสักหน่อยแหละ โอ้โห วนไปเลย วนไปเลย สนุกมากเลยนะเนี่ย รถไฟเหาะเนี่ย ไม่ธรรมดาเลย โอ้โห เสียวเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิ ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว ต่อไปเราไปเล่น อืม อะไรดีนะ ชิงช้าสวรรค์ดีกว่า ใกล้จะถึงแล้ว มาจะหนูพี่รอรับจ้า ลงเลย อุ๊ย ติด มาแล้วค่ะ เป็นไงจ๊ะหนู สนุกไหม สนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ จ้า โอ้โห มันมากๆเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า ไปต่อกันเลย ขึ้นซี่โมเอ เอ้ย ไม่ใช่ โมจิ ต่อไป ชิงช้าสวรรค์หน่อยไหม ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้ว ต่อไป โม จิจะไป อืม ไปที่ไหนต่อดีเนี่ย คิดไม่ออกเลย ไปบ้านกลับบ้านดีกว่า ไปเล่น กับชิ มิก่อนดีกว่า ชิมิน่าจะรอนานแล้วเนี่ย กลับบ้านจะไปเล่นกับชิมิให้ สบายใจเลย ตามมาเลยนะคะเพื่อนๆ โอเค โอ๊ย ใครเนี่ยมาขวางทางอยู่ได้เดี๋ยวก็ชนให้ตายไปเลย โอเค จอดรถก่อน ได้แล้ว ไปเล่นกับ ชิมิดีกว่า ชิมิน่าจะรอนานจริงๆเลยนะเนี่ย มาแล้ว แม่มาแล้วนะจ๊ะชิมิ เมียวเมียว น่ารักจริงๆเลยนะเนี่ยหนู โอ้โห ตัวอ้วนจะตายอยู่แล้วนะเนี่ย โอเคนะคน เดี๋ยวเรามาปรับเวลากันดีกว่า โอ้โห ตอนนี้ก็ใกล้จะเย็นแล้ว เดี๋ยว หม่ามี้ขอไปกินข้าวก่อนนะ เพราะว่าหม่ามี้เนี่ยทำกับข้าวไว้ เมียวเมียว รอหม่ามี้อยู่ตรงนี้นะ อย่าดื้อนะ เข้าใจหรือเปล่า เมียว โอเค ล้างมือก่อนสักหน่อยดีกว่า ล้างเสร็จแล้ว วันนี้มากินข้าวกันดีกว่า วันนี้จะกินข้าวกับอะไรดีเนี่ย ทุกคนมาช่วย โมจิเลือกหน่อย เอาเป็นอันนี้ดีกว่า โอ้โห อันนี้เป็นแซนด์วิช โมจิทำเองเลยนะทุกคน กินเลย ฝีมือตัวเองก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย อร่อยมากเลย โอ้โห เรามาลองชิมรสนี้กันดีกว่า รสชีส ชิมเลยชิมเลย อืม อร่อยมากเลยอะ โอเค โมจิอิ่มแล้ว เดี๋ยวต่อไป ไปอาบน้ำแล้วก็ไปนอนดีกว่า ไม่ดื้อนะหนู เดี๋ยวหม่ามี้ขอไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เปลี่ยนชุดอาบน้ำก่อนเลย น้ำอุ่นสบายจังเลย โอ้โห สบายจริงๆ โอเค อาบเสร็จแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็ มืดค่ำแล้ว หม่ามี วันนี้หม่ามีจะต้องนอน วันวานหน่อยนะ เพราะว่าไม่ งั้นน่ะหม่ามีจะตื่นสายพรุ่งนี้หม่ามีต้องไปโรงเรียน มาจ้าชิมิ มานอนกับหม่ามีเร็ว โอเค ชิมิอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวหม่ามี ทำงานแล้วก็ไปนอนแล้วนะ โมจิต้องทำงานก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่งั้นเนี่ย ถ้าโมจิจะไปส่งครูเดี๋ยว ถ้าครูไม่มี ถ้าโมจิไม่มีการบ้านส่งครูเนี่ย โมจิจะต้องโดนครูตีแน่ๆเลย รีบทำก่อนที่มันจะมืดค่ำ โอเค มามีทำงานเสร็จแล้ว มามานอนกันดีกว่า นอน เฮ้ย เหนื่อยจริงๆเลยนะวันนี้ โอเค นอน ก่อนนะคะทุกคน นอนไปเรื่อยๆเลย โอเค เดี๋ยว ปรับเวลาก่อนนะคะเพื่อนๆ โอเค ตอนนี้ เช้าแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ โมจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครอยากให้โมจิเนี่ย มาทำอะไรอีกเนี่ย คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ น้องโมจิขอไปโรงเรียนก่อนนะ น้องโมจิเดี๋ยวจะสาย ตอนนี้อ่ะ ใกล้จะสายแล้วนะรู้ไหม สำหรับคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ จุ๊บจุ๊บนะครับ